อยู่ครับแล้วบีบบีบมาบีบบีบมาปิ๊บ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 ตากระพริบแล้วนี่ครับจะไม่ยอมให้ตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าโดนตัวนี้คือลำบากนะครับแล้วทีนี้ออกแปะระเบิดใส่เอสวายเจ็บ
โอ้โหเปิดไม่ได้อะ
วางซิมบ้าแล้วมาตามนัดข้างหลังครับแล้วอู้โหดไปอย่างแรงครับเพื่อนการเซตเอาคิวๆลงไปก่อนแล้วจับตรงนี้เอ็นสแน่แล้วขึงไปน้องแบงค์ตายต่อแล้วพยายามจะตามมาตรงนี้ครับการเซตโหนมามีพิชูอยู่ด้านหลังแล้วไปที่วันเอ็นวันเคชิงไปอย่างแรงครับการเซตเครื่องมันแรงครับเบลอุสตามต่อแปะระเบิดเข้าไปมุดหัวเข้าไปตรงนี้พิชูมาแล้วพร้อมจะแสงเขียวใส่ไว้ก่อนพิชูต้องออกข้างหลังแล้วโดดย่ำไปการเซตตามได้หรือเปล่าขณะที่เรือมาก็ไล่อยู่เหมือนกันเอสวายแบบนี้แต่มีคนไปบ้านแล้วครับจะตีบ้านแล้วครับทางด้านของสกัดกับทางด้านของตัวของสกายอีตีบ้านแล้วจบเกมนี้ได้เลยครับ2-0
ตามสาม โอ้โหว่าจัด โอ้คลิป
7-0แล้วเป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาทำได้ครับ
โอ้โห ใช้คำว่า perfect score perfect game perfect style ในการเล่นนะชัดเจนตามแผนที่draft ออกมา แล้วเล่นได้เนียนตาจริงๆครับ PSG Esport ครับ fight สุดท้ายเราเห็นแล้วนี่คือช่องว่างช่องเดียวที่ eArena จะเดินเข้าช่องนั้นได้ฮะด้วยการที่ไปเรียกตัวของ Anti Defender
ครับ
ของซีนอนได้ก่อน แสงนี่มันแสบตาลงไปหาแกนเซ่ตรงนั้นเนี่ยพอที่จะเล่นต่อแต่ว่า เงิน ต้นทุนตรงนี้แหละฮะนี่คือปัญหาในเรื่องของการเลือกที่จะเล่น fight และสุดท้ายฝั่งตัวของสกายยีเลือกที่จะโฟกัสเปิด damage ตรงนั้นและแกเซ่นี่คือน่าจะอยู่ในป่ามา7 ปี <laughs> โอ้สกอร์ตรงนี้ค่อนข้างกระทบอยู่เหมือนกัน
โอ้โห มาแบบเชือกตึงๆเลยครับกราเซนเมื่อกี้เนี้ยโมงก็ไปหัวกับแตก <laughs> มาตามนัดเลยอะเมื่อกี้
จริง สองโหน
โอ้โห
แล้วถึงเลยคือตอนแรกเนี่ยยังอยู่ตรงเหลี่ยมตรงเสาขวาตรง
เสาขวาใช่
มุม L อยู่เลยนะฮะแต่ว่ายาวไปถึง
คือ
blue buff เลยครับพี่เสก
เข้าใจเอียน่านะว่าเขาซื้ออาจารย์เดอร์ได้ไปแล้ว
ซื้อเลือดเฟกเพย์ด้วย
เขาก็เลยพยายามที่จะต้องคุม object ตัวนั้นให้ได้เพราะถ้าเขาได้เขามีโอกาสที่กลับมาตั้งลำแต่พอไม่ได้แล้วเจ็บกลับมาโอ้แล้วโหนมา <laughs> เข้า